กรณีการสู้รบกันนะครับระหว่างกองทัพเมียนมากับกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU นั่นเองนะครับยืดเยื้อมาเกือบ10วันแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการยกระดับความรุนแรงขึ้นนะครับหลังจากกองทัพเมียนมาเปิดฉากโจมตีทางอากาศเป็นครั้งแรกครับด้วยการส่งเครื่องบินรบออกมายิงถล่มใส่หมู่บ้านซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดทำให้เจ้าหน้าที่ไทยต้องยอมให้ชาวกะเหรี่ยงหนีภัยการสู้รบเข้ามาฝั่งไทยในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจำนวนมากเลยนะครับ
อืม
โดยประยุทธ์นะครับก็ได้ระบุว่าจะไม่มีการตั้งศูนย์พักพิงขึ้น เพราะศูนย์พักพิงที่มีอยู่ขณะนี้เนี่ยก็มีปัญหาอยู่แล้ว
เออ
ล่าสุดอ่ะผมเพิ่งดูคลิปสวนสัตว์มีสัตว์เยอะๆ
อืม อืม อืม
ครับ
ผมก็เลยแบบเห็นแล้วแบบไอ้สัตว์
เออ กูต้องมาแบบว่า represent ประเทศที่แบบว่าแม่งไร้จิตใจขนาดนี้ได้เลยเหรอวะ
ไอ้สัตว์
ตอแหลไว้กับแบบว่าประชาคมโลกไว้เยอะแยะมากมายว่าเป็นประเทศที่แบบเป็นมิตรเป็นประเทศที่แบบ
ใช่
โอ้โห
ว่า รักทุกๆคน Land of Smile มึงพูดเรื่องจรรยาบรรณตัวเองก่อนดีกว่าตอนนั้นมึงอุทานว่าอะไร
อื้อฮื อ
ถามว่าไอ้สัตว์
วันที่24ที่ผ่านมาประยุทธ์ก็อวยพรปีใหม่ให้สื่อมวลชนทุกประเภทแล้วก็บอกว่าหวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือ
ไม่รับคำอวยพร
ครับผม
กูไม่เอา
ฉายานะฮะของรัฐสภาปี64กันดีกว่านะครับ
ฉายา เรียกได้ว่านี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจจากสื่อทำเนียบ
ทำได้แค่นี้แหละฮะสื่อทำเนียบนะครับ
<laughs>
ผมก็ยังย้ำอีกครั้งนะในยุคสมัยเผด็จการน่ะคุณเปรี้ยวได้แค่นี้เหรอถามว่าผมอยากเอามานำเสนอไหมข่าวนี้ผมก็ไม่อยากนำเสนอนะแต่ผมอยากโชว์ความกระจอกของพวกคุณไง
สื่อทำเนียบดูกล้าๆกลัวๆกระจอกมาก
แล้วผมชอบคอมเมนต์รูปเมื่อกี้มากเลย
ทำไมฮะ
รูปแรกอะ
จากเปลี่ยนโลโก้
จากเปลี่ยนโลโก้เนี่ยเปลี่ยนมาทำงานแทนดีกว่าไหม
ไม่รู้จากคอมเมนต์นี้หรือเปล่านะฮะก็เลยมีรายงานนี้ออกมา
เราสุภาพแบบนี้เห็นไหมมันไม่น่าโกรธเคืองกันเลยนะลงจากตำแหน่งเถอะครับลาออกจากพรรคร่วมเถอะครับช่วยกรุณาออกไปเถอะครับขอร้องเห็นไหม
I can show you the world
อย่างเพจประยุทธ์อย่างเงี้ย
เราก็เข้าไปที่หน้าประยุทธ์
เราต้อง
เราคอมเมนต์ได้ไหม
เลย
ไปที่รูปโปรไฟล์ไหม
อย่าอยู่เลยครับผมรอเช็คบิลนะครับ
A whole new world.
เรารู้แล้วแหละว่าเขาทราบ
อืม
ครับ
แต่หลังจากทราบแล้วเนี่ยทราบแล้วเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนออกมาเป็นอะไร
อืม อืม
ทราบแล้วจะเปลี่ยนไหมก่อน
อืมนั่นน่ะสิ
คือแค่ทีเดียวนี่คือเรื่องแจ้งเพื่อทราบ
รู้นะไม่ใช่ว่าไม่รู้
ใช่แจ้งให้มึงทราบว่ากูทราบนะ
มึงทราบหรือเปล่าว่ากูทราบถ้ามึงยังไม่ทราบว่ากูทราบกูอยากจะบอกว่ากูทราบอยู่นะ
เตือนตัวเองบ้างก็ได้เวลาพูดอะไรออกไปแล้วต้องให้คนมาแก้ทีหลังอะ
ไอ้สัตว์
Daily Topics กับจอห์นวินยู